โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
Meeting กับแฟนๆเป็นไงบ้างคะสมมติว่า
ค่ะ
meet ไปแล้วแล้วกันนะ
ฮะสรุป <chuckles>
วันนี้มา meeting เป็นไงบ้าง
เออวันนี้มาร่วม
ค่ะ
เออ
งานนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะคือนานๆทีเราจะมีโอกาสได้มานั่งแล้วก็ทานข้าวแล้วก็แบบมีการคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปกติก็จะแบบเจอกันแวบๆเดียวแล้วก็ต่างคนต่างไปอะไร
อืม
ส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับ
อย่างเงี้ย
อืม
หน้าใหม่หรือว่าแฟนคลับแบบว่ารุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะรวมๆกันค่ะก็อาจจะมีของหนูแล้วของต่อด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็คือกิจกรรมแน่นแน่นอนอะไรเงี้ยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เพลินมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แบบว่าเพิ่มสร้างสีสันให้กับแฟนๆบ้าง
แพตตี้ร้องเพลงอะไรอย่างงี้
ร้องเพลงไหม
อุ๊ย <chuckles> ยังค่ะไม่ค่อยถนัดเท่าไร <chuckles> ค่ะ
อ่ะถามถึงพี่แดนบ้างเป็นไงบ้างคะ
อ่ะ
จ้ะ
ตอนนี้
ดีค่ะติดใจเห็นแบบ
อืม
ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดูเหมือนคนสังเกตว่าพี่แดนจะแบบไว้หนวดไว้เคราดูเหมือนแบบเออเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น่าจะลืมมั้ง
รู้สึกหงอยหงอย
น่าจะลืมมั้ง
ลืม ลืมโกนหนวดเงี้ยเหรอ
<chuckles> ใช่ใช่เขาก็บอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะนะแล้วก็เขาบอกเออลืมอะไรเงี้ย
อืม
คือแพตตี้ก็ได้เห็นรูปใช่ไหมว่าแบบเขาเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะช่วงเนี้ย
เห็นค่ะเห็นค่ะ
ค่ะมีทักอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะว่าโอ๊ยมันเยอะไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ก็หนูก็บอกว่าเอาเลยไว้เลยไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะอยากเห็นว่าเป็นไง
อันนี้คือติดต่อคุยกันทุกวันไหมคะ
เขาก็เออ คุยค่ะคุยทุกวันค่ะ
อืม มันมีกระแสข่าวว่าเราห่างกันเราก็เลยค่อยๆห่างลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแพต
อืม
เหมือนความสัมพันธ์ตอนนี้กลายว่าห่างกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตี้ เออ อืมอืมอืม
ก็ยังปกตินะคะก็ยังคุยอยู่ทุกวันค่ะยังส่งบอกว่าวันนี้ทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ความสัมพันธ์นี่คือยังคบกันเหมือนเดิมยังไม่ได้เลิกใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนเดิมค่ะ
บางคนบอกว่าเลิกเพราะว่าเห็นว่าวันที่แดนไปต่างประเทศแพทตี้ไม่ได้ไปส่งเขาก็เลยจับเป็นประเด็นว่า
อืม
ไปส่ง
เลิกกันหรือเปล่า
คือครั้งแรกไม่ได้ไปส่งค่ะแต่ว่าครั้งที่สองไปส่งค่ะ
อ่า อืม
เหมือนกับทานข้าวเสร็จก็ไปส่งเองเลย
ก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็เหมือนเขาต้องทำกิจอะไรกับที่บ้านก่อนแล้วตามไปส่งค่ะเพราะว่านั้นมีงานด้วย
อืม
มีทะเลาะกันบ้างไหมคะเหมือนแบบไม่ไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าเขาจะคุยกับใคร
นิดหนึ่ง ถ้าเรื่องนั้นไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ
อืม เคยคุยกับพี่แดนเรื่องข่าวไหมครับที่แบบมีข่าวว่ารักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะแค่เล่าให้ฟังว่าเออตอนนี้เป็นอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเหมือนเขาน่าจะชินๆมากกว่าบอกอืมๆเข้าใจว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เบื่อไหมคนเหมือนแบบว่าจะจับแบบจับจ้องให้เลิกกันตลอดสร้างประเด็นเลิกกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็ไม่หรอกค่ะมันก็เหมือนกับแบบอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ไกลกันด้วยก็อาจจะคิดได้ว่าเออๆมีสิทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยค่ะ
อืม
มีไหมแบบว่าอาจจะออกงานโชว์ตัวคู่กันไปเลยแบบว่าตัดแบบปัญหาเรื่องแบบคนชอบแบบเมาว่าเลิกกันอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คงยัง <chuckles> อยู่คนละที่
อนาคตอนาคต
อนาคตก็ไม่แน่ค่ะอยู่ที่งานด้วยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
อืม
บางทีมีท้อไหมคนก็ชอบเมาอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ไม่นะคะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะค่ะก็
แล้วตก
มันอยู่ที่เราด้วยมั้งคะ
แล้วตกลงจะไปหาพี่แดนที่อังกฤษเมื่อไหร่ครับเห็นว่าจะเคลียร์คิว
ตอนนี้ plan คือยากมากเลยค่ะคือด้วยคิวอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่แน่แบบเหมือนอาจปลายปีอาจจะมีละครอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไง
อืม
แล้วพี่แดนเขาว่ายังไงคะอยากจะให้แพทตี้ไปหาหรือเปล่ามีคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
อืม
ก็มีค่ะเคยมีบอกก่อนที่จะไปก็แบบเออๆอยากให้ไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็บอกว่า <chuckles> เอาไปก่อนเลย <chuckles> เราติดเต็มเลยอะไรเงี้ยค่ะ
มีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่บอกว่าแพตตี้
อืม
จ้ะ
เหมือนเปลี่ยนไปวันงานฮอร์โมนที่ขายบัตรเนี้ยมีคนมาขอถ่ายรูปแต่แพตตี้ไม่ให้ถ่ายรูปคนก็เลยว่าเอ้ยหยิ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
โอ๊ยเหรอคะถ้าขอถ่ายรูปให้ทุกคนเลยค่ะคือวันนั้นค่อนข้างแบบงานค่อนข้างชิลด้วยไม่จำเป็นว่าต้องแบบเออขอโทษนะคะที่แบบไม่ได้ให้ถ่ายส่วนใหญ่ให้ถ่ายหมดนะคะก็คือ
ค่ะ
อืม
เดินๆไปก็แบบเออเดินมาด้วยกันแล้วก็ถ่ายถ่ายไปเดินไปก็ได้หมดค่ะ
อืม
บางคนแอบสังเกตไงว่าวันนั้นคือคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะได้ถ่ายรูปหมดแต่แพตตี้อาจจะได้ถ่ายน้อยที่สุดหรือเปล่า
ก็ไม่ซีเรียสอะไร
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
โอ๊ยถ้านี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่าเหมือนคิวงานเขาจะจัดมาเป็นล็อตๆว่ามีหนูมีพีทมีไมเคิลขึ้นล็อตนี้นะแล้วก็ต้องกลับเข้าไปกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้เราไม่ทราบว่าตารางจริงๆของเขาเป็นยังไงเราก็ทำตามในสิ่งที่เขาบอกเท่านั้น
อืม อืม
คนเลยมาว่าเปลี่ยนไปนะเหมือนหยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
เองค่ะ
ดัง
ขึ้น
จริง
ขึ้น
ดังขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอคะอันนี้ไม่ซีเรียสเลยไม่รู้เหมือนกันน่ะก็วันนั้นก็ทำเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ยิ้มแย้มให้กับทุกคนอยู่แล้ว
อืม
อยากขอโทษแฟนคลับไหมคะที่เข้าใจผิด
อะไรเงี้ยค่ะ
บาง
เหมือน
ก
คนอาจจะไม่ได้ถ่ายรูป
แบบบางคนอาจจะเข้า
็
กับเรา
อ่า
ไม่ถึง
อะไรเงี้ยใช
อ่า
เรา
จ้ะ
่
ก็ถ้าเกิดคนที่เข้าไม่ถึงนะคะก็ขอโทษจริงๆคืออาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ว่าถ้าครั้งหน้าอยากถ่ายรูปเข้ามาสะกิดได้เลยพร้อมทุกอย่างค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนไปเนาะเหมือน
อืม
เหมือนเดิมเลยค่ะ
เดิม
อืมอ่ะ
โอเคนะ
โอเคคร
โอเคค่ะ
โอเค
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว